แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบห้า ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ สองพัน ตัวอักษร Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น โดดเด่นด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield ที่มีไฟหน้า แอล อี ดี แบบเรียวเฉียบให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันเส้นสายตัวถังด้านข้างมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม และด้านท้ายได้รับการปรับปรุงด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ที่ยาวเต็มฝาท้ายช่วยเพิ่มความหรูหราและความกว้างให้กับรถ ความสูงจากพื้นยังคงโดดเด่นเหมาะกับถนนในเมืองและเส้นทางขรุขระ ภายในห้องโดยสาร Xpander ใหม่ยังคงคำนึงถึงความสะดวกสบายและการใช้งานจริง แผงหน้าปัดออกแบบใหม่ในแนวราบช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความโปร่งโล่ง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เจ็ด หรือ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นท็อปจะมาพร้อมจอดิจิทัลสำหรับผู้ขับและวัสดุภายในแบบนุ่มมือ เบาะนั่งรองรับได้ เจ็ด คนพร้อมการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และมีวัสดุเบาะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบคันและระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ด้านสมรรถนะ Xpander สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี โอ เอช ซี จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ เครื่องยนต์อาจไม่เน้นความแรงแต่ให้การขับที่เงียบนุ่ม และประหยัดน้ำมันเหมาะกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น ขับขี่มั่นใจมากกว่าเดิมพร้อมการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีกว่าเดิม ราคาจำหน่ายของ Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปราว เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเทียบกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยความกว้างขวาง และราคาที่จับต้องได้ทำให้ Xpander เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม เอ็ม พี วี ขนาดเล็กในปีนี้ คุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันพากย์เสียง หรือคำแนะนำสำหรับตัดต่อวิดีโอด้วยไหม